สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์นะคะ กับเรื่องราวสร้างสรรค์และกิจกรรมที่สนุกสนานแต่ไม่ไร้สาระค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็เปิดรับเรื่องราวดีๆที่เป็นแรงบันดาลใจกันนะคะ เพื่อนๆ คะถ้าจะพูดถึงการแพทย์สมัยใหม่ของไทยนะคะ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการแพทย์ไทย นั่นก็คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกค่ะ ซึ่งพระองค์นะคะได้ไปศึกษาต่อค่ะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ในด้านของการสาธารณสุข และก็วิชาการแพทย์ค่ะ เพื่อนำมาพัฒนาการแพทย์ของไทยนะคะ ดังนั้นค่ะทุกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีนะคะ ถูกตั้งให้เป็นวันมหิดลค่ะ เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะคะโดยในวันนี้นะคะก็จะมีพิธีวางพวงมาลา ถวายบังคมพระรูปค่ะ แล้วก็อ่านคำสดุดีพระเกียรติค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ เปิดรับเรื่องราวที่เป็นสาระความรู้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ากิจกรรมของวันนี้เป็นอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ
ฉันไขว่คว้าหาความ
ช่วง Teen Talent
ใจ
พูดคุยกับทีมชนะเลิศจากโครงการ
ที่ฉันเคยต้องการ
Knowledge No Limit บริษัทเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด
ยังค้นยังหาเท่าไร ไม่พบ
ช่วง Teen Style เรียนรู้เรื่องราวของจักรยาน พาหนะที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต จนสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจสร้างสรรค์ ผ่านนิทรรศการปั่นแล้วไปไหน ช่วง TK Teen สัมผัสเรื่องราวความรักผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลาย ในเทศกาลรักสร้างสรรค์สยาม ที่มิวเซียมสยาม
จนวันที่ฉันนั้น
ปัจจุบันผู้ประกอบการหันมาสนใจกับผลตอบแทนเชิงสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เกิดกระแสผู้ประกอบการทางสังคมค่ะ และถ้าจะพูดถึงแผนธุรกิจที่ตอบแทนสังคมแล้วเนี่ย ก็ต้องคิดถึงโครงการดีๆอย่าง Knowledge No Limit บริษัทเรียนรู้ไร้ขีดจำกัดค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว วันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าทีมไหนเนี่ยจะเป็นทีมที่ชนะเลิศค่ะ ในช่วง Teen Talent วันนี้ค่ะ แพรจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยกับทีมที่ชนะเลิศกัน แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับพวกเขานะคะ เราไปชมภาพกิจกรรมนี้กันก่อนดีกว่าค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
Teen Talent
โครงการ Knowledge No Limit บริษัทเรียนรู้ไร้ขีดจำกัด เป็นโครงการ TK แจ้งเกิดด้านการตลาด ซึ่งทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ร่วมกับนิตยสารอเดย์จัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เสนอไอเดียแผนธุรกิจจากแรงบันดาลใจ ในการกระตุ้นสังคมให้เกิดการเรียนรู้ ซึ่งเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกได้เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ายบ่มเพาะผู้ประกอบการ เรียนรู้เรื่องราวการทำธุรกิจหลากหลายแง่มุม จากวิทยากรผู้มากประสบการณ์เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ให้เกิดผู้ประกอบการที่สามารถดำเนินกิจการในอนาคต และทีมที่ผ่านเข้ารอบสิบทีมสุดท้าย ต้องนำเสนอไอเดียในการสร้างสรรค์แผนธุรกิจเพื่อสังคม ต่อคณะกรรมการ ซึ่งทีมที่ชนะเลิศจะได้รับเงินตั้งต้นในการทำธุรกิจ จากแนวคิดไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานอย่างเป็นรูปธรรม
และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับน้องๆทีม Common Room ค่ะ ผู้ชนะเลิศจากโครงการ Knowledge No Limit สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็พวกเราจากทีม Common Room นะครับ
อันอื่นขอถามน้องๆก่อนเลยว่าแผนธุรกิจของเราเนี่ยคืออะไรคะ
อ๋อ ก็จะถามว่า Common Room คืออะไรนะครับ ก็จะเป็น community ออนไลน์สำหรับคนอ่านหนังสือนะครับผม เป็นพื้นที่ที่ให้ทุกคนมาบอกว่าเรามีหนังสืออะไร เราอ่านหนังสืออะไร แล้วเราเจอประโยคเด็ดๆอะไร หรือว่าเราอยากจะเขียนแนะนำเกี่ยวกับหนังสือให้กับเพื่อนๆได้ครับ นอกจากแนะนำแล้วเรายังเอามาให้เพื่อนแบ่งปันเพื่อนอ่านได้ด้วยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่คือจะไม่ใช่ห้องสมุดเต็มตัวใช่ไหมคะ จะเป็นกึ่งๆหรือว่ายังไง
ใช่ครับผมก็คือเราทำเหมือนห้องสมุดแหละครับ มีการยืมการคืน แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะทำตัวเป็นเหมือนบรรณารักษ์ด้วยในตัว ก็คือเอาหนังสือของตัวเองมาให้คนอื่นยืมครับ
อ๋อค่ะและอย่างนี้เนี่ยเราได้รับแรงบันดาลใจอะไรทำให้เอ่อทีม
ครับผม
Common Room เนี่ยสร้างแผนธุรกิจนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับก็แรงบันดาลใจคือพวกเราทุกคนก็เป็นนักอ่านอยู่แล้วก็คืออ่านหนังสือมาเยอะครับ
ค่ะ
เราก็จะเจออุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆทั้งไม่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะอ่านหนังสืออะไรดีเข้าห้องสมุดทีก็หนังสือเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราก็ไม่รู้จะไปหาหนังสือที่ไหนอ่านนะครับ ด้วยทุนทรัพย์อันน้อยนิดว่าจะไปซื้ออ่านเองก็ไม่ไหว จะไปห้องสมุดก็ไกลแสนไกลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็เลยออกแบบธุรกิจตัวนี้ออกมาแทนครับผม
อืมและอย่างนี้จุดเด่นของแผนธุรกิจของเราล่ะคะคืออะไร
สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเราเนี่ยนอกจากที่เราจะให้ยืมได้แล้วเนี่ย เราก็ยังยืมคนอื่นได้โดยที่การยืมหนังสือเนี่ยถูกส่งต่อครับก็คือเรามีหนังสืออยู่เราก็อยากที่จะให้คนอื่นยืมแล้วก็อยากยืมจากคนอื่นกลับมา
อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนการแลกแลกหนังสือกันอ่าน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับปันกันอ่านอืมชอบเรื่องนี้เราถ้าเกิด
อืม
ชอบเรื่องนี้แล้วเราบอกต่อ
ค่ะ
แล้วก็บอกมันก็ทำให้คนอีกคนที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเหมือนกันเนี่ยก็ได้รับสิ่งที่เราใช่ครับ
อืม ได้แลกเปลี่ยนกัน แล้วอย่างนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะพัฒนาแผนธุรกิจของเราไปในทิศทางไหนคะ
ระยะสามเดือนแรกครับก็จะเป็นการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็พัฒนาเว็บไซต์เพื่อมารองรับการใช้งานก่อนนะครับแล้วก็สามเดือนถัดมาก็จะไปเริ่มพัฒนา ตัว mobile application เพื่อสนับสนุนการใช้งานเว็บไซต์ของเรานะครับรวมรวมถึงการจะมีการทำการตลาดนะครับเพื่อโปรโมทให้ผู้ใช้ได้เข้าถึงแล้วก็มีการกระจายฐานหาลูกค้าตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ระยะยาวก็จะเป็นการดูระบบโดยรวมนะครับโดยซึ่งจะมีการรับ feedback จากด้านต่างๆเพื่อมาปรับปรุงอีกทีนึงครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเก็บข้อมูลหรือว่าศึกษาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราไปจากที่ไหนกันบ้างคะ
อ๋อเราก็ค้นหาตามอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับว่ามีข้อมูลสถิติอะไรยังไงบ้างครับผมนอกจากนั้นเราก็ยังมาสังเกตจริงๆครับอย่างที่ TK Park แล้วก็ดูว่าเขาอ่านกันยังไงกระบวนการต่างๆเป็นยังไงครับผมแล้วก็เอามา ลองเป็นโมเดลก่อนครับแล้วก็ลองไปเสนอให้คนอื่นเล่าให้เพื่อนฟังคนที่รู้จักหรือปรึกษาพี่ๆทีมงานอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะและอย่างนี้เนี่ยน้องๆมาร่วมโครงการ ในครั้งนี้เนี่ยได้อะไรกลับไปบ้างคะ
เราได้ไล่ตามความฝันของตัวเองจริงๆ คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็แค่คิด อย่างมากก็แค่เอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ค่ะ
แต่พอมาโครงการนี้ปุ๊บ นอกจากคิดเราได้ลงมือทำจริงๆ ได้ลองมาปรึกษากันจริงๆ แล้วพอมีการประกวดเนี่ยมันทำให้เรามีความตั้งใจ ทุ่มเทกับมัน แล้วเราก็แบบหาข้อมูลแล้วก็โอ้โหธุรกิจเขาทำกันอย่างนี้เหรอ แล้วพอมาเข้าค่ายที่หัวหินนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้เรียนรู้จริงๆว่าการทำเนี่ยทำยังไง เป็นขั้นเป็นตอนขนาดไหน คือแต่ก่อนเราก็แบบอู้ธุรกิจ ไม่รู้ว่าทำยังไงเลย แต่อันนี้แบบมันมีขั้นมีตอนมี step ของมัน ถ้าเราทำตามเนี้ยเราน่าจะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยแผนธุรกิจของเราเนี่ยมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นแล้ว ในอนาคตเนี่ยเราคาดหวังอะไรกับแผนธุรกิจนี้ คาดหวังว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ในส่วนตัวผมเนี่ยที่จบคณะบริหารมาเนี่ยครับผมก็อยากเอาแผนธุรกิจตรงนี้มาทำจริงๆเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจะได้สอดคล้องกับวิชาที่เรียนมาคือคืออยากใช้สิ่งที่เรียนมาว่ามันพิสูจน์ว่ามันทำได้จริงนะครับ
จริงๆก็คือทุกคนก็มีไอเดียครับอยากช่วยเหลือสังคมครับเราก็ควรจะลงมือทำครับว่ามันสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงๆครับอยากจะพิสูจน์ตัวนี้ให้ทุกคนเห็นด้วยครับ
แล้วจนมาถึงในวันนี้เนี่ยเราได้รับรางวัลชนะเลิศแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่จะได้ลงมือทำจริงๆครับไม่ไม่ได้อยู่แค่เก็บเป็นแค่ความคิดหรือเป็นแผนที่คิดไว้อย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทาง
ค่ะ
ที เค Park แล้วก็ อเด แล้วก็ Change Fusion นะครับ
ค่ะ
ครับที่ได้ทั้งให้ความรู้ให้โอกาสให้เงินทุนสนับสนุน
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านนะคะที่เขาก็มีความฝันเหมือนกันแล้วเขาก็อยากทำความฝันของเขาเนี่ยให้เป็นจริง
ถ้าใครที่มีความฝันก็ตามเนี่ยอยากให้ลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะอาจจะเป็นเพียงเริ่มเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ว่าจุดเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยสามารถต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆ
และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ น้องๆทีม Common Room ค่ะ ผู้ชนะเลิศจากโครงการ Knowledge No Limit นะคะ บริษัทเรียนรู้ไร้ขีดจำกัดค่ะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ติดตามผลงานของน้องๆได้นะคะ ที่ทางรายการของเรานะคะ หรือเว็บไซต์ของ TK Park ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะ